มือปราบสัมภเวสี
เอาพี่อันนี้คือ ศาลของใคร
หมอปลา
ศาลของผม
จะช่วยคุณจ่าและครอบครัว
ประมาณสองสามปี
ให้หลุดพ้นจากสัมภเวสี
เข้าหน้าครับ
ว่า
ที่คอยตามรังควานพวกเขาได้หรือไม่
โอ้แค่ข้างล่างซากยังแย่เลย
ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
อันนั้นคือแฟนตั้งเองอะ
พี่วันเนี้ยใครจะตั้งศาล มันไม่ใช่ประเด็นแล้ว ที่มันประเด็นคือว่าณวันเนี้ยถูกศาลที่พี่อยู่เนี่ยมันเป็นวิญญาณเอาอยู่หมดเลย
ครับ ครับ
มาถึงทำให้ให้ครอบครัวของเราเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเพราะวิญญาณเนี่ยมันจะมาแฝงจิตเราได้
ครับ
พูดดีก็กลายเป็นได้พี่ฮะ
ครับ
พี่เห็นไหม ทุบหมดเลยนะพี่ พี่เชื่อไหมครับเอาทรายพวกนี้ออกเนี่ยพี่สามารถใช้เนื้อทีเนี่ย ใช้อย่างอื่นนะที่มันเกิดประโยชน์มากกว่าต่างสารนี่อย่างเช่นเนี่ยพี่ปลูกต้นชะอมแบบเนี้ย
ครับ
พี่แบบปลูกชะอมเพิ่มอ่ะ จริงไหมได้ประโยชน์ดีฟ้าตั้งพวกเนี้ยคือพี่ตัง พวกเนี้ยขายตังหรือขายไปตังหรือแต่ทุกสารนะมีวิญญาณหมดเลยครับ พี่กับพี่กับจะมา
ครับ
มันในถึงถ้าไม่มันไม่ดีกับ ครอบครัวเราเองและเห็นตรงเนี่ยมีการรับองค์มาอีก
ไปบ้าน
แสดงว่าพี่ผู้ชายเนี่ยไปเชื่อพวกร่างทรงมากเลยใช่ไหม
ก็ก็คือเกือบสิบปี
พี่ขอโทษและตอนนั้นเราไม่คิดอย่างแบบเหตุและผลแล้วครับ
ก็
ไปเชื่อไอ้คำยกยอป้อป้าน
ก็ จริงๆแล้วคือผมไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆแต่มันมัน
เอาพี่ไม่เชื่อแต่สิ่งที่พี่ทำเนี่ยเชื่อเลยนะครับ
ก็คืออันนี้อันอันนี้ ได้ไปบนไว้
พี่พูดถึงเรื่องการบนเนี่ย มันไม่จริงหรอกถ้าการบนมีจริงอ่ะประเทศไทยครับไม่มีคนจน จริงไหมคนจนบนเป็นคนรวยดีครับ โจรบนเป็นคนดีนะฮะ
ครับ
มันไม่มีทางครับ อยู่ที่การกระทำของเรากับคนในครอบครัวเราอะพี่บนเรื่องอะไรครับ
ก็ลูกสาวเขาหนีไปกับแฟน
ลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุรู้สึกจะสิบสิบหกย่างสิบเจ็ด
โอ้ยพี่มันเป็นช่วงวัวแรกวัวต้อมันอยู่ช่วงฮอฮอร์โมนวัยรุ่นนะครับ
ครับ
คือเด็กตัวนี้จะดูแลยากพี่ครับแต่เด็กคนนี้สักพักหนึ่งก็ก็จะกลับมาเองครับ
ครับ
เมื่อเขารู้ว่าอะไรอะครับเดี๋ยวจะกลับเองครับมันเป็นเรื่องของความหลักคือวัยรุ่นสมัยนี้คือเขารักง่ายนายเหลวครับ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องการบนว่าบนแล้วเขาจะกลับไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ครับ
ครับ
พี่ผมเอาเขาเขาอีหน่อยดิผมผมจะปีนขึ้นมานี่ได้ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ครับชุดเนี้ยคือ เรารับมา และพี่ต้องดูแลคล้ายๆเขาไหม
ครับ
ต้องดูแลตลอด
ต้องดูแล ทุกวันพระ
เห็น เห็นไหมครับแทนที่เขาต้องดูแลพี่พี่กลับต้องดูแลเขาเองเห็นไหม อ่ะพี่ครับอ่ะคือคือเราคุยกันไปเหตุเหตุและผลนะ
ครับ
สิ่งที่มันเป็นมงคลมันก็มีอยู่ในบ้านพี่เหลียวเนี่ยก็คือพวกพระพุทธรูปเนี่ยฮะ
ครับ
นี่นะคือมันเป็นมงคลตัวแล้วแต่ไอ้ของเนี่ยมันก็เป็นแค่ปูนปั้นนะ เรียกพี่มีการเอาชูชกมาบูชาด้วย พี่รู้ไหมชูชกนี่คือใครอ่ะชูชกก็คือพระเทวทัตคือคนคนเดียวกันที่มันกลับชาติมาเกิดฮะคือคนที่คิดจะทำลายพระพุทธเจ้าไหมครับ
ครับ
เห็นไหมพี่ยังบูชาในสิ่งที่มันเป็นไม่ไม่เป็นมงคลนะเพราะคือไปเชื่อเขาว่าครับไปเชื่อไอ้คำยกยอป้อผ่านที่เขาเรียกว่าหวังดีแต่ประสงค์ร้ายอย่างเงี้ยเขาทำให้พูดจาดีหมดครับแต่การกระทำเนี่ยมันตรงข้ามนะครับ เนี่ยพี่ครับยังกรณีแบบเนี้ย ยังมีพวกช้างมาเนี่ยและมีสัตว์พวกเนี้ยพี่ครับพวกเนี้ยเขากลับเป็นสัตว์เดรัจฉาน พี่ให้สัตว์เดรัจฉานเนี่ยอยู่เหนือวัวเราอ่ะมันไม่ได้หรอกครับ เพราะมนุษย์เราคือสัตว์ประเสริฐครับ เนี่ยถ้าครับพี่มายกมือไหว้สัตว์เดรัจฉานครับ มันไม่เกิดเป็นมงคลเลยนะครับ พวกเนี้ยคือเอาไว้หมดเอาไว้แค่พระพุทธรูปพี่
ครับก็มี
ครับอย่างพระพุทธรูปเนี่ยผมไม่ยุ่งฮะแต่พวกเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวผมทุบหมดเลย
ครับ
นะพี่พี่ยังเสียดายอยู่ไหม
ไม่อะอันไหนที่ว่าไม่ดีก็คือ
นั่นพี่เอาของเนี่ยไปตั้งไว้ตรงหนาซานเลยครับเดี๋ยวผมทุบบนบนบนกระซานเลยแต่เงินพวกเนี้ยพี่ครับ พี่เอาไปใช้นะครับพี่ไม่ต้องเก็บไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันปลิวหายนะครับเงินเนี่ยมันเป็นของมงคลมันสามารถใช้ได้ทุกอย่างเข้าใจไหมครับ แต่พวกเนี้ยมันใช้ไม่ได้เลยครับพวกเนี้ย อ่ะพี่พี่ช่วยไปทางไว้หนาซานนะ
ยกไหมอะ
พี่มันจะมันมันจะแตก พี่ไข่ตัวตรงตุ้งเปล่าที่ผมไม่ถึงแล้วได้แค่นี้ ไอชูชกนะฮะเอาไปแค่พระพุทธรูปเนี่ยครับ แล้วเอาแล้วเอาพี่ครับแล้วเอามามาบูชาเพื่ออะไร
เขาบอกว่าบูชาแล้วจะทำให้ร่ำรวยครอบครัวมีความสุข
พี่หมดไปกี่บาทไอ้ตัวนี้เอาจริง
ไม่ไม่หมดครับพระท่านให้มา
เอาพี่แล้วถ้าถ้าเป็นของดีจริงอ่ะทำไมพระรูปนั้นอ่ะ ถึงไม่เอาเนี่ยไปตัวเองล่ะ ทำไมถึงไม่ให้พี่น้องตัวเองล่ะพี่เห็นไหมคือพี่ครอบครัวพี่เนี่ยไปบูชาสัตว์เดรัจฉานนะครับเห็นไหมฮะนี่คือสัตว์เดรัจฉานนะครับแต่พี่กลับไปกราบไหว้ แล้วลูกพ่อลูกแม่มันพี่อ่ะเนี่ย
นั่นครับ
ไม่พี่เห็นไหมนะพี่พี่รักสัตว์ตัวนี้มากับแม่อีกพี่ฮะเพราะไอ้เนี่ยมาส่งงูกับลูกแม่อีกครับเห็นไหม
ครับ
พี่เราต้องมีสติเนี่ยคือพระอรหันต์ไอ้นี่คือสัตว์เดรัจฉานครับ
ครับ
พี่จะประยกมือไหว้กระดูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
ตรงนี้มันไม่ใช่เลยพี่ฮะเอาออกเลยพี่ฮะเผาหมดเลย
นิมนต์หลวงพ่อ
เอามาให้พี่เอามาเลยครับ เอามาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยกล้วยล็อกกล้วยอีก
พี่ไม่ต้องเสียดายนะ นะเพราะว่า
ครับ
เออพี่วันเนี้ยเราเอาความจริงมาพูดนะเออเดี๋ยวผมก็อยากให้คนที่ว่าชมรายการเนี่ยได้ดูเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์นะ
ครับ
ว่าการไปตั้งพวกเนี้ย ใครจะตั้งอ่ะอยากให้คนที่มีวิชาคาถาอาคมแม้กระทั่งคนที่มีวิชาคาถาอาคมเนี่ยมาตั้งเนี่ยมันก็เหมือนกันก็คือเป็นที่ของพวกวิญญาณ ตามหลักศาสนาแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้วครับ
ครับ
อ่าพี่เดี๋ยวผมทำพิธีเสร็จพรุ่งนี้พี่เคลื่อนย้ายเลยนะ
ครับครับ เอาคะแนน
เมื่อหมอปลาอธิบายถึงเรื่องการตั้งศาลกับคุณจ่าเสร็จ หมอปลาก็เริ่มไล่ทุบศาลทั้งหมดที่อยู่ภายในบริเวณบ้าน
นี่เขายกไปตั้งนู้นเลยยกถูกนู้นเลย
และให้คนอยู่แถวนั้นช่วยกันขนเศษซากของศาลทุกหลังไปกองไว้ที่ลานกว้างบริเวณหลังบ้านคุณจ่าเพื่อรอการทำพิธีครับ
นายพี่ช่วยๆกันให้นาย
ที่ที่ที่เป็นเหรียญนะ
โอ้วันนู้น พี่ขอจอบหน่อยฮะพี่ขอจอบหน่อยครับขอจอบหน่อย
จอบจอบ เป็นเหรียญไปไหน เหรียญชูชก
แล้วพ่อใส่มาในนี้เปล่า
ใส่
นี่นี่นี่ มา เดี๋ยวแล้ว อ่ะพี่เอาคล้องนะทำคล้องนะ พี่จุดธูปหกดอกเนี้ยแล้วก็เทียนใส่นีออน
เมื่อเตรียมทุกอย่างจนพร้อม หมอปลา
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จึงเริ่มสวดทำพิธีต่อ
สิโรเมพุทธเทวตานาราเทปมะเทวตาหติยังนารากันเทวะทเวเทกันเทเมตังสะเมตตาปะตะตาอวิกิตติตาปะตะตังนะปันโตสะมันตาจักกะเวสุอัตตาคัจจโตเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันติเกยังมุนิรวัจนาสาธุวเมสุนันโตธรรมสวนกาโรอายังปะตันตาธรรมสวนกาโรพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนแก้วและสมณจารย์ พระทิพย์พระจันทร์พระไตรสมณคมพระปัญจมพระกรธัญญาสุวรรณเสนพระสุเมรุราชทัตตุลามณี อันเป็นที่สุดของพระพุทธพระรหัสพระสัจโนพระสัพพะราหูพระพุทธวิปัสสีปิโตวดาวสุกีมังกรคุเกนาเกเนกระเวปัสสา สิทธิการยตถาคตสิทธิลโภนินันตรังสิทธิเตชมเทนิชังสิทธิกมังกสิทธิเมสัพพสิทธิวันตุเตพี่พี่ไหนใครนะเออ พี่สวดพระคาถาองค์การธรณีสารได้ไหมที่ทำน้ำมนต์ทำได้ไหม
อืมสวดอยู่แต่ต้องต้องดู
ไม่
ที่
บักเบาได้ไหมสิโลเมพุทธเทวจาเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้
พี่ เลยคาถาท่อนบทได้ไหมเพราะว่าพี่เป็นการตั้งว่าของของของพี่เองไง อ่ะพี่พี่พี่ทำน้ำมนต์พี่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 พูดตามผมเพราะพี่อยากจะต้องทอนเองไงเพราะพี่เป็นเจ้าของมาแล้วพี่ตั้งเองใช่ไหมพี่ก็ต้องทอนเองอ่ะพี่จับ พี่พูดตามผมนะอ่ะจับจับจับ สมุติ
สหุเต
สมุตา
สวตา
สมุเสนา
สวัสนา
นะเขื่อน
นาเสื่อน
โมขอน
มอขอน
พุทธอน
พุทธอน
อาเคลื่อน
ชาเคลื่อน
ยะเลื่อน
ยะเรือ
หลุดหาย
กรูซ้าย
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธัง
ปัจจคามิ
พัทธามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
ปัจจคามิ
พัทธามิ
สังฆัง
สังฆัง
ปัจจคามิ
พัทธามิ
สมุหติ
สวัติ
สมุตา
สมตา
ปัจจคามิ
พัทธามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
ปัจจคามิ
พัทธามิ
สังฆัง
สังฆัง
ปัจจคามิ
พัทธามิ
สมุหติ
สโมจิ
สมุหตา
สโมตา
สมุเสนา
สโมเสนา
นะเคลื่อน
นักเคลื่อน
โมขอน
โมคอน
ธัมมัง
ธัมมัง
ปัจจคามิ
พัทธามิ
สังฆัง
สังฆัง
ปัจจคามิ
พัทธามิ
สาธุ
สาธุ
โอเคครับ พี่กรวดน้ำ เอ่อก็คือนับหมอสามจบนะแล้วก็บทกรวดน้ำแล้วก็กรวดน้ำให้กับ ตัวพี่กร แล้วพอพี่ให้ให้ตัวพี่เสร็จแล้วพี่ก็แบ่งบุญจากตัวพี่ให้กับดวงวิญญาณ ที่มาอยู่สถิตตรงเนี้ย เพื่อให้เขาเนี่ยได้ได้รับได้รับกุศลไป เขาจะได้หลุดพ้น เข้าใจไหมให้กับตัวพี่ก่อนนะ แล้วก็แบ่งบุญจากตัวพี่ให้กับสิ่งที่ว่าพี่เรียกเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณ สัตว์เดรัจฉานวิญญาณทั้งเวสีชั้นต่ำทั้งหมดแม้วิญญาณที่ว่าพี่เชิญมาอยู่ในศาลพระภูมิเนี่ยทั้งหมดเลย นะไปกวดตรงนั้นนะครับ
เมื่อทำพิธีเสร็จหมอปลาได้ให้คุณจากรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสี จากนั้นหมอปลาก็นำข้าวตอกดอกไม้ไปโปรยในบ้านและรอบๆบริเวณ พิธีในวันนี้
พี่เดินตามมาเลยนะครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
ครับหมอปลาครับวันนี้หมอปลาเดินทางมาทำอะไรที่นี่ครับผม
ผมเดินทางมาช่วยเหลือครอบครัวเนี่ย ที่ว่ามีปัญหามาเกิดจากการว่าตัวพี่ในครอบครัวเนี่ย ตั้งหลงตั้งศาลไว้บริเวณบ้านตามที่ว่าได้ปรากฏเห็นนะครับว่ามีถึงหกศาลนะครับ
ครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพี่จ๋าแล้วก็พี่เล็กเนี่ยมันเกิดจากการตั้งศาลนะครับ
เอ่อมันเกิดจากที่ว่าตัวของพี่ผู้ชายเนี่ย เกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อในสิ่งที่ว่ามันผิดฮะ เช่นเชื่อว่ามีการบนบานและประสบความสำเร็จเลยมีการแก่บนเชื่อว่าตัวเองมีองค์ไปรับองค์มา เชื่ออะไรเชื่อมาและก็เอาความเชื่อตรงนั้นมาทำในสิ่งที่ มันไม่จริงเลยครับ
แล้วการที่ ตั้งศาลเองในบ้านเนี่ย คือมันสมควรทำแล้วหรือเปล่าครับสำหรับ
การตั้งศาลเองหรือว่าการจ้างคนตั้งศาลเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลยครับ แม้กระทั่งให้คนที่มีความรู้ความสามารถมาตั้งศาลเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้เพราะในตามลักษณะแล้วเนี่ยผมพูดหลายๆครั้งแล้วว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่มีการการตั้งศาล แต่เนี้ยเมื่อมีการตั้งศาลแล้วเนี่ยไอ้วิญญาณเล่ร่อนทั้งหลายเนี่ย ที่ไม่มีสิ่งสถิตเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนั้นแทนนะมันก็จะเกิดทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องอยู่กับพวกดวงวิญญาณดวงวิญญาณเนี่ยก็จะต้องมาเล่นงานคนในครอบครัวอย่างใดอย่างหนึ่งครับก็เหมือนที่ว่าปัญหาคนของคนในครอบครัวเนี่ยกำลังประสบเจออยู่ครับแต่ที่ว่าครอบครัวเนี่ยบนแล้วมันเกิดความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากว่าพอดีว่าลูกเขาได้กลับมาแต่ความจริงแล้วเนี่ยว่าจะเป็นพี่หรือสิ่งเนี่ยก็ช่วยให้บนครั้งเนี้ยมันสำเร็จไม่ได้หรอก มันเป็นจังหวะพอดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นแค่ที่เหนี่ยวจิตใจสัมเวสีก็คือวิญญาณที่รอวันเพื่อเกิด เรา เอาเขามาช่วยเหลือในการบนบานเนี่ย ยังไงเขาก็ช่วยเหลือไม่ได้คนในครอบครัวของเราต่างหากครับต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ใช่ไว้วางพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสัมภเวสีช่วยเราไม่ได้จริงๆครับ
ครับ อ่าวันนี้อยากให้หมอปลาฝากถึงคนที่ดูทางบ้านหน่อยครับ
เอ่อผมอยากจะฝากว่า เรื่องการบนบานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขู่กับคนไทยมานาน แต่การบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวิญญาณเนี่ย เขาช่วยเราไม่ได้ครับ การบนบานที่ช่วยได้ต้องบนกับคนในครอบครัวเราเอง เช่นครับ เออเมียเนี่ยอยากจะมีลูก ทำอย่างไรก็แล้วแต่ก็มีลูกไม่ได้ผมแนะนำว่าผู้หญิงคนไหนที่ยังมีลูกไม่ได้เนี่ย ถ้าดูรายการอีกแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกแต่ให้บนกับสามีคุณครับให้กลับไปบนว่าถ้าสามีของคุณนะทำให้คุณมีลูกได้คุณจะซื้อรถสี่ประตูไปได้ไหมครับ รับประกันว่าพวกคุณนะจะต้องลาพักร้อนงานมาเพื่อขยันขับสี่ประตูครับขอฝากไว้แค่นี้นะครับ
ลุงจ้ากับป้าเล็ก รู้สึกไงบ้างครับหลังจากที่ทำพิธีเสร็จวันนี้
ก็รู้สึกโล่งใจนะ สบายใจขึ้น ว่าครอบครัวจะกลับมามีความสุขเหมือนเดิม จะไม่ทะเลาะกัน
แล้วลุงจ๋าครับ
อืมก็ก็รู้สึกสบายใจนะที่ว่า ทุกอย่างที่เราเหมือนกับเราแบกภาระ ที่ จะต้องหาอะไรอย่างที่หมอว่าให้เขาอะคือตอนนี้ก็เราก็เหลือแต่ อย่างเดียวก็คือ บรรพบุรุษคือพ่อแม่กับพระพุทธ ที่เรานับถือศาสนาพุทธด้วย
ต้องกราบไหว้
การที่เราไม่รับฟังใคร และลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว อาจรังแต่จะสร้างปัญหาให้ทวีคูณเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น เราก็ควรที่จะหันหน้าไปปรึกษาคนรอบข้างแล้วร่วมมือกัน เพื่อที่เราจะได้พบทางที่สามารถแก้ไขกับปัญหาได้อย่างถูกต้องครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล ความโลภเข้าครอบงำ
ผ้าอนามัยแล้วก็พวกกระดาษอะค่ะ
เล่นของอัปมงคลหวังฮุบสมบัติ เคราะห์ร้ายซวยรับกรรมจนชีวิตวอดวาย